เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการ ปรับปรุงบ่วงหนูของเรานะครับ นี่ เอาให้แน่นหนากว่าเดิมนะครับ ลวดเส้นใหญ่กว่าเดิม นี่ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปใส่ ครับ ลวดที่ใช้ก็จะเป็น ลวดสแตนเลสดักหนูนะครับเบอร์สิบสี่ ตอนแรกผมใช้เบอร์เบอร์สิบนะครับตอนแรกใช้เบอร์สิบ เล็กไปนะครับ พอติดหนูแล้วมันขาดนะครับติดตัวใหญ่ขาดนะครับ รุ่นกลางๆเอาอยู่ครับเบอร์สิบแต่ว่ารุ่นใหญ่ รุ่นพ่อแม่นะครับเอาไม่อยู่นะครับ เลยเปลี่ยนมาใช้เบอร์สิบสี่ดูนะครับ นี่ครับ บ่วงหนูของเรา เดี๋ยววันนี้จะพาไปใส่กัน เดี๋ยวไป ดูตอนดักกันเลยครับผม ไปเลยว่า จะเป็นยังไงนะครับหลังจากปรับปรุง modify บ่วงใหม่ลวดใหญ่กว่าเดิมนะครับ รุ่นใหญ่ size big จะเอาอยู่ไหม ไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้เราเจอจุดที่คาดว่า หนูจะวิ่งนะครับ รอบก่อนนะครับตรงนี้โดน ดักหนูได้นะครับ แล้วมัน น่าจะยังเหลืออีกตัวอีกนะครับ วิ่งทับหญ้าจนเรียบเลยนะครับถนน นี่นะครับ นี่จะเป็นรูของมันนะครับ รอยมันวิ่ง ใหม่เอี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ดักจุดนี้นะครับ เราดัก ดักหัว ดักท้ายนะครับ เดี๋ยวมาใส่กันเลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปดักอีกฟากหนึ่ง ถ้ามีหนูมาหากิน เสร็จ เรียบร้อยแน่นอน ไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งหลังนะครับ นี่ วิ่ง ดักหัว ดักท้ายไว้ มาดูกันต่อครับ สวัสดีตอนเช้าทุกคน หลังจากที่ใส่บ่วงไว้เมื่อวานครับเป็นบ่วงที่ ทำใหม่นะเพิ่มลวดให้หนาขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามายามบ่วงกันเช้านี้ ว่าจะ มีตัวให้เห็นหรือเปล่านะครับ พอจะได้ลุ้นหรือเปล่านะครับ ตอนเช้าก็เหมือนเดิมครับอากาศหนาว สิบสี่องศาครับเช้านี้มุกดาหาร นะครับบรรยากาศ สวนหลังบ้าน เดี๋ยวไปยามบ่วงกันครับไปเลย ต้นอ้อยหักมากินเมื่อคืนเนี่ย นี่ครับต้นอ้อยล้ม เส้นนี้ไม่วิ่ง หลังนี้ไม่โดนนะ มากินเมื่อคืนนี้ครับ นี่ครับ วิ่งมาเส้นไหนเนี่ย ดูสองหลัง หลังนี้ก็ไม่ได้วิ่งมาไม่มีชนเลย หลังนี้มีชนครับ ชนแต่ไม่โดนครับ นี่ครับ บ่วงกัน แสดงวันวิ่งมาทางนี้ครับ เดี๋ยวไปดูหลังอื่นครับโอ้เสียดายนะวิ่งชนแต่ไม่โดน มาดูหลังนี้ รอยวิ่งชนครับ น่าจะติดนะครับแต่รูดไม่อยู่ นี่ครับ ใส่ตรงนู้นลวดกระเด็นมาตรงนี้ แสดงว่าติด ติดแล้วหลุดติดแล้วหลุดนะครับเนี่ยออกมานอกเส้นทางอย่างนี้นะครับ หนูเนี่ยวิ่งมา วิ่งมาโดนครับ โดนแต่ รัดไม่ติดนะครับหนูสะบัดออกก่อน เสียดายครับหลังนี้ เดี๋ยวใส่ไว้ที่เดิมนะ นี่ก็วิ่งชนไม่ ลูดไม่ลูด ไม่ติด โอ้ย นี่ก็วิ่งชนครับไม่ติด เสียดายสามสี่ตัวแล้วครับวิ่งชนไม่ติด ไปลุ้นกันต่อครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ แต่ แต้มน้อยครับตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ แจ่มเลยครับแจ่มเลยครับมีแต้มไม่เห็นแล้วครับ นี่ครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มวันนี้ เดี๋ยวไปดูรังถัดไปว่าจะมีแต้ม ต่อไปเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเอา มา ให้ดูนะครับตัวจะ เบิ่มขนาดไหนแต่ไม่เล็กครับ ตัว รุ่นลูกรุ่นลูก แจ่มครับวันนี้ นี่ครับ หนึ่งแต้ม หลังจากที่ modify กับดักมาใหม่ ใช้ลวดเส้นใหญ่กว่าเดิมนะครับ ลวดเส้นใหญ่นะครับข้อเสียคือ มัน ติดยากนะครับถ้าไม่โดนจังๆนะครับติดยาก ไม่เหมือนลวดเส้นเล็กลวดเบอร์สิบนะครับ วิ่งต่ำ เข้า ถ้าวิ่งเข้าบ่วงนะครับติดเลยนะครับลวดเบอร์สิบเพราะมันลูดเร็วนะครับ ลวดเบอร์ใหญ่ขึ้นมันลูดช้านะครับถ้าหนูไม่ติดจังๆนี่เอาไม่อยู่นะครับ หนึ่งแต้มนะครับสำหรับ เช้านี้นะครับ กับกับ กับดัก กับบ่วงที่ modify ใหม่นะครับลวดเส้นใหญ่กว่าเดิมนะครับ มาครับตัวแรก เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยครับผมว่าจะมีแต้มไหมหรือจะได้แต้มเดียวหรือจะมีแต้มเพิ่มไปลุ้นกันครับ ตัวนี้ก็วิ่งชนก็ไม่ติดนะครับนี่ รอยวิ่งวิ่งชนบ่วงครับ แต่ไม่ติดนะครับโอ้ยเสียดายครับไม่เข้านะครับ ลวดมันเก่านะมันรูดช้านะครับ ลวด ใช้งาน เยอะนะครับ ลวดมันไม่เรียบนะครับ มันรูดช้าเสียดาย ลุ้นหลังหลังถัดไปครับผม หลังนี้วิ่งชนนะครับแต่ ไม่เข้าบ่วงครับ นู่นนะครับบ่วง บ่วงบ่วงไปนู่น แต่ไม่เข้าโอ้เสียดายครับ วิ่งชนบ่วงแต่ไม่เข้าบ่วง ดูทางวิ่ง อย่างลื่นครับทางวิ่ง นู่นนะครับทางวิ่ง ไปดูหลังถัดไป ดูหลังถัดไปครับ เหลือสองหลังสุดท้ายไปลุ้นกันครับว่าเช้านี้จะมีตัวเห็นหรือเปล่า หลังนี้ ไม่โดน หลังนี้ วิ่งชนนะครับแต่ไม่โดนครับ นี่ครับบ่วงกระเด็นไปนู่น ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้หนูหนึ่งแต้มนะครับ เหมือนเดิมอีกแล้วได้หนึ่งแต้มไม่มาอีกแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเกษตรไทภูด้วยครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้ามี แต้มให้เห็นเดี๋ยว ถ่ายคลิปให้ดูนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาหนึ่งแต้มนะครับ กับบรรยากาศเช่นเคยนะครับสวนหลังบ้าน ต้องจัดการหนูออกให้หมดนะครับเพราะ กิน เรียกกินอะไรกินมัน กินอ้อยนะครับ ไปเยอะเลยนะครับต้อง ใส่ออกให้หมดนะครับถ้าไม่หมดก็ให้มันน้อยที่สุดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า